เอสหรอ สาวสาวจ๋าตบมือต้อนรับแพรวพราวแสงทอง แสงทอง
โอ้โหแพรวพราวไปแล้วไปแล้วแพรวพราวไปแล้ว
สวัสดีค่ะ โอ้โห ข้างบนได้ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาฮอดอังกฤษ ที่แรกเกือบบ่ได้มาเลยเด้อุปสรรคหลายขึ้นอย่างนี้ อุ้ยแต่ว่าก็มาจนได้ พี่เอมมี่บอกว่ามึงเก่งจริงๆ
บอกแล้ว
พี่เอมมี่บอกว่ามึงมาจนได้เนาะ นะคะเพราะว่าอุปสรรคหลากหลายนะคะแต่ก็ มาได้มาถึงวันนี้ถือว่าขอบคุณผู้ที่นำพานะคะพี่เอมมี่นะคะพี่มาดามไก่พราวหน่อยได้ไหมคะ โอ้ โอ้โห
โอ้โหไม่หมดอ่ะ
โอ้โห
เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะยังถึงอีกนาน
โอ้โหน่ารักมาก เย้
Happy birthday ค่ะ
น่ารักจังเลย
ลุงว่าให้อาบน้ำ
ไม่เป็นไร อีลุงตักกันเอง
แล้วหลงหัวลูก
แต่อันนี้มีกะอันนี้ใส่ โอเคไปครับ
หันมาสวัสดีค่ะก่อนค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
เกี่ยว
เดี๋ยวคนเดี๋ยวซอมบี้อยู่ข้างหลังป้าเดี๋ยวเข้าไปกันอีลุงเอาขอไปด้วยครับ
ขอไปด้วยครับ
ซอมบี้มาแล้ว
ซอมบี้
เร็วเร็วเร็วซ่อนซอมบี้
สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะพากันเรียนเอียง
ไม่อยาก
เอ๊ะ
อย่า
นี่ไงมาแล้ว
ซอมบี้ ลุงกลัวซอมบี้อ่ะอีลิน เอาให้หมดเลย
1 2 3 1 2 3ใจเย็นเลยจ้ะ
ซอมบี้ซอมบี้หนึ่งสองสาม
โอเคโอเคมาลูกมา เร็วเร็วซอมบี้เลย
เราที่สักการเอง
จัดการเองเลย
เราเป็นสักการเอง
น้องเกียวจะไปจัดการซอมบี้เหรอไปจัดการเลยไป
มาจัดการด้วย
เอาอาวุธไปนี่จัดการ
อีลง
จ้า
แอบเร็วๆไปซ่อน
เอาเดี๋ยวลูกจะแอบไปจัดการซอมบี้
เขาเลย
เต้นเต้นเต้นให้ซอมบี้ดูก่อน
เอาเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์ซอมบี้หน่อยเร็ว
เต้นให้ซอมบี้ดูก่อน
เต้นโชว์ซอมบี้
ตึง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 
โอ้โหพี่แอลดีว่ะ โอ้ยเก๋
อ่ะเกี่ยวเต้นซอมบี้ก่อนลูก ซอมบี้เต้นยังไงครับผม อย่างนี้เหรอหันหน้ามาหาป้าก่อนเอาเต้นเต้น
เอาเก็บไปเก็บ
เต้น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 
ไป เต้นซอมบี้ ไปเต้นกับน้องไปเต้นกับน้องเลยเนี่ยเอาให้น้องให้น้องเกียวจัดการซอมบี้
เอ้ย อย่าจัดการซอมบี้สิจัดการมันตายเร็วจัดการ
สวัสดีค่ะ
ได้ได้ได้ เขาก็ตัดตายแล้วเข้ามาเข้ามาเลยตายแล้วเกี่ยวพี่ลุงเข้ามาตายแล้วตายแล้วโอเคเกี่ยวเข้าลงตายแล้วนั่งมานั่ง เกี่ยว เกี่ยว เข้ามา ซอมบี้มาที
ซอมบี้
ซอมบี้มาแล้วอีลุง
เดี๋ยวจะเอ๋ซอมบี้เลยลูก
อยู่
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
หนึ่งสองสามจ้าเอ๋
เดี๋ยวเอ้ย
ไปเต้นโชว์เลย เมื่อกี้เต้นโชว์ซอมบี้เลย
ซอมบี้เต้นโชว์ซอมบี้ซอมบี้เต้นสายตูด
อีลุงอีลุง
หันหน้าไปหาป้าดู
อีลุง
ฮะ
ไปเข้า เข้า
มันมืดมันมืดลูกไปเต้นโชว์ซอมบี้เลยลูก
กลัวซอมบี้เขาขอไปด้วย
ฮะ
ขอไปด้วยขอไปด้วยครับ
เอาไป
ไหนขอดูหน้าซอมบี้คนหล่อหน่อยครับ
หนึ่ง
ซอมบี้คนสวยอยู่ไหนคะ
สอง
ไม่ต้อง
FC
ไม่
FC หนึ่งสองสามอึ๊บ
สวัสดีค่ะจ้าเอคนสวยอยู่นี่ค่ะ
ใจเอ๋ไปใจ ไปคุยกับ FC หน่อยลูกไปสวัสดี FC หน่อย
แต่อันนี้ป้าไลฟ์สดนะเนี่ย
น้องเกียวไปสวัสดี FC หน่อย
สวัสดีที่
สวัสดีค่ะ
ไปสวัสดีก่อนลูกเนาะ
สวัสดีที่ สวัสดีที่อุดหนุนนะคะ
เราไปเต้นโชว์เลยเร็ว
สวัสดีที่ สวัสดีที่อุดหนุนนะคะ
อุดหนุนอะไรคะ
อุดหนุนกาแฟนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มานี่นะ
เอาเต้น
ยังไงพี่เต้นแล้วไปเต้นแข่งพี่
จะ
เต้นแข่งเลย ไปเต้นแข่งพี่ลูกไป
บ้าดู
ไปเต้นแข่งเออหัวยังไง ไปหัวยังไงว่าหมกลูกยังไงบ้าง เดี๋ยวดูพี่เต้นพี่เต้นนะเดี๋ยวดูพี่เต้น เจ๊เกียวเห็นไหมพี่เต้นเหรอเกียว ดูพี่เก่งยังไงเกียวดูพี่เต้น ไปเต้นแข่งเลย ไปเต้นแข่งเลย เกี่ยวไปแล้ว เอาเต้นแข่งเอา เอาเต้นเลย
อันนี้แกงป้าแจ๋วหนูอยู่แกงป้าแจ๋วแล้วอีลุงอยู่แกงน้องนะ
ค่ะเอาเต้นโชว์เต้นแข่ง
เต้นสู้กัน
เอาเต้นแข่งกันใครจะชนะ
เต่าหนูพี่มา
เต้นเต้น
ไม่ใช่
เอาเต้นแข่งกัน
แล้วผมมีมาซ่องเข้าบ้านไม่เข้าบ้าน
เต้นเลยลูกเต้นเลย
เอาน้องจริง
เอาน้อง
น้องหยอกลูกน้องหยอกน้องหยอก
ลูกเอาเต้นเต้นเร็วเต้นแข่งกันเอาเต้นแข่งกันพี่
เอาซอมบี้เต้นแข่งกันซอมบี้
ใครจะเก่งกว่ากันเร็ว
1 2 3เริ่มได้ สายตูด
เปิดเพลงไหม
เอาซอมบี้สายตูด
เปิดเพลงไหม
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยมีลิขสิทธิ์ค่ะ เร็วๆค่ะ FC จากเยอรมันขอบคุณค่ะ อ่ะสายตูด
ไป
เยี่ยมเก่งมากค่ะ อ่ะซอมบี้เกี่ยวคือปกติแล้วซอมบี้กี่เกี่ยวนะ
เดี๋ยวพี่เรียกไปเต้นไปไป ไปเต้นแข่งกันไปเต้นแข่งกันใครจะเก่งไป
เริ่ม เกี่ยวเต้นเกี่ยวเต้นโชว์พี่แต่เสร็จแล้ว1 2 3เต้นดึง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 เด้อนางเดือเด้อเด้อนางเดือจึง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  ดึง
เสร็จแล้วพี่จะเต้นต่อแล้วเกียว
หมดรอบเกียวแล้วพี่ลิตาเต้นต่อ เอาพี่ลิตาเต้นเอาเต้นเต้นพร้อมกันก็ได้
พี่เอานี้ไปตีหัวเลยพี่ไม่เล่น
เกี่ยวอย่าทำพี่หยุดหยุดหยุด อย่าทำพี่ เล่นด้วยกันครับผม
ไปเต้นแข่งกันลูก
เอาเต้นแข่งกันดึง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 เต้นเลยพี่น้องลาเขาเขียนแล้วพี่น้อง
รักกันรักกัน
เกี่ยวครับ
เอามาจุ๊บกันรักจุ๊บกันรักกันลูก
ไหนจุ๊บหรือยังจุ๊บพี่หรือยังจุ๊บพี่จุ๊บพี่จุ๊บพี่โอ้ จุ๊บกันก่อนจุ๊บกันก่อน
จุ๊บแก้มกัน
จุ๊บแก้มกันก่อนจุ๊บแก้มอ่ะเกี่ยว
เต้นมา
เกี่ยวจุ๊บพี่ก่อนเกี่ยวจุ๊บพี่ด้วยเต้นไหมเต้น
เต้นแข่งกันเลย
อ่ะเกี่ยวเต้นเกี่ยวเต้นเกี่ยวเต้นดีๆครับ
มาหวีมาให้ลุงมาลูกมา มาหวีมาให้ลุงเร็ว โอเค เอาเต้นเต้น
อ่ะพี่เต้นพี่เต้น เอาร้องเพลง ไปไหนครับ ไปทำไม นั่นไงแอนแอนมาดูแอนแอนว่านั่นนั่นบักลาว่าสั่น อ่ะพี่เต้นพี่เต้น ไปไหน ตาโลดพี่แตกอยู่ครับ เรียกก่อนเรียกก่อน เรียกตาโลดก่อน ลุงไปเลยลุงไปส่งเลยลุง ไปส่งหาตาโลดนะ เดี๋ยวให้อีลุงไปส่งหาตาโลดนะครับเอา เก็บหวีด้วย
ตาโรดอยู่ไหนมาเอาหวีมาเก็บลูกมา ไหนตาโรดอยู่ไหนตาโรด
เอาหวีมาเก็บให้ป้าก่อน
ตาโรดที่ ตาโรดที่เข้ามาก่อนนะ เข้าไปหาตา ตาโรดไม่อยู่นะ นั่นไงตาโรดมาแล้วนะ
อืม หาตาโลดเหรอบ่ เอาร้องเพลง เอาเปลี่ยนเพลงไหม ป้าแจ๋วค่ะน้องเต้นสวยน่ารักส่งเรียนเต้นเลยค่ะ เก่งค่ะ ไหนออกอ่อนพี่ลิตาร้องเอ็นดูหนูหน่อยหน่อยเร็ว อ่ะเร็ว อ่ะร้องหนึ่ง
เอ็นดูนู่นไหน
เออ
เอ็นดูนู่นไหนแต่เล็กแต่น้อยเป็นผู้บันนะตั้งแต่นี้ เอ็นดูนู่นไหน เอ็นดูนู่นไหน ตัวเล็กตัวน้อยเป็นผู้บันน่ารักนี้ตัวแต่จ้ารีบออกไปเล่นเพื่อนมาคอยออกไปเล่นกันไม่จ้าไม่ช้าซิวนมไม่หน่อย ไม่งั้นหนูคงจะหิวหน้าดูเข้าไปโรงเรียนคุณเคยสอนว่าให้เป็นเด็กดีไม่ซื่อไม่สนให้ใครก็รักถ้าเราไม่สนใครใคร คนหนูเป็นเด็กดี เอ็นดูหน่อย ดูหน่อยตัวเล็กตัวน้อยหนูสัญญาจะเป็นเด็กดีเอ็นดูหน่อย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 
เก่งมากค่ะ
ก็เสียงน้องเอ็นดูหน่อย บ๊ายบาย
เอาเพลงอะไรต่อคะ
ป้า
ขา
เดี๋ยวป้าคุยกับพี่จีแล้วว่าอีลุงควรกับตีเราไม่เล่น
เอาถ้างั้นป้าลงแล้วนะ
โอเคลง
โอเคค่ะแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ นาริตา4 ขวบครึ่งแล้วค่ะ